วิธีการชาร์จแบตเตอรี่รถไฟฟ้า Volt city ev นะคะ ก็เริ่มจากนะคะ เราถอดหัวตรงนี้นะคะ แล้วก็เปิดตรงนี้ นะคะ แล้วก็ให้สังเกตนะคะ ตรงนี้เป็นหัวตัดนะคะ ตรงนี้ก็เป็นหัวตัดนะคะ ก็เสียบเข้าไปนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็มาเสียบที่ปลั๊กตรงนี้นะคะ ค่ะ ให้สังเกตนะคะ ไฟนะคะก็จะขึ้นโชว์แบบนี้นะคะ ก็จะมี เป็นไฟกระพริบนะคะ อันนี้ก็คือกำลังชาร์จอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไฟสีฟ้านะคะ ดับค้างแบบนี้นะคะ แปลว่าเต็มแล้วค่ะ ก็ให้เราถอดแบตนะคะ ก็เราก็จะถอดที่ตัวปลั๊กตรงนี้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ค่อยไปดึง หัวชาร์จออกค่ะ นี่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยปิดให้เรียบร้อยเนาะ ก็อันนี้ก็คือการชาร์จแบตที่ถูกต้องนะคะของ Volt city ev ค่ะ ลูกค้าสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า นะคะ นี่นั่งสบายๆนะคะ ขาก็ไม่ติดนะคะ ตอนนี้กำลังทดลองขับนะคะ
ขนาดหนูตัวใหญ่นะเบาะมันก็โอเคนะ
เบาะนั่งสบายไหมคะ
สบายค่ะ
ได้ทดลองขับแล้วเป็นไงบ้างคะ
ขับก็โอเคนะครับ ก็คือ แฟนผมเนี่ย ตัวใหญ่เบาะก็นั่งสบาย ส่วนผมร้อยแปดสิบห้าเซน นั่งข้างหน้าข้างหลังสบายเลยครับ ออกข้างนอก โหมดโหมดสปอร์ตจะดีกว่า ถ้าออกถนนใหญ่ ถ้าถ้าถ้า standard ถ้าโหมด eco นี่ก็จะแบบว่าอืดนิดนึง เวลาจะเร่งจะอะไรใช้โหมดสปอร์ตโอเคเลยครับ โอเคมาก ประมาณเนี้ยครับ
ชอบดีไซน์รถสวยค่ะ
อือฮึ ใจสวย ไม่มีนะก็คือ ต่อไปก็ต้องดูเรื่องความทนทานนี่แหละ ของแบตเตอรี่ของอะไรอะไรอย่างเงี้ยว่ามันยังไงแต่การขับขี่ผมว่า กับแบบเนี้ยแล้วก็ราคาเท่าเนี้ยมันมันโอเคอ่ะ มันโอเคอยู่นะ ในการใช้งานขึ้นอยู่กับใครใช้งานมากกว่าครับ ประมาณนี้ ครับผม